มาค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินก้อยกันค่ะ ก้อยขมๆเลยค่ะวันนี้ อืม กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก แต่เดี๋ยวว่าก่อนที่จะไปทำก้อยเราไปทำข้าวคั่วกันก่อนนะเพื่อนๆ เราก็ตั้งกระทะของเรานะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Sainsbury นะคะ อยู่ที่อังกฤษนะคะ ห้าง Sainsbury มีขายนะคะ ปอนด์ห้าสิบได้ครึ่งกิโลนะเพื่อนๆนะ เราจะคั่วเยอะหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่าของเก่าเราหมด เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้แล้วก็ข่านะคะ หั่นเล็กๆ แล้วก็เอาไปคั่วด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนเขา อ่า ไม่ใช่ไหม้นะ <laughs> เป็น เป็นสีน้ำตาลนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเป็นสีดำเลยเพื่อนๆ แล้วก็ แล้วก็ต้องกลับมาคั่ววนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถ้าใครจะทำเป็นแบบว่าแจ่วนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มแจ่วก็ไม่ต้องดำมากก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ แต่เราจะทำเอาไว้ใส่ลาบก้อยนะคะ เราจะให้มันคำดำๆหน่อย เสร็จแล้วเราจะใส่เครื่องปั่นนะเพื่อนๆ เราจะไม่ใช้ครกนะคะ เพราะว่าแขนเราจะ แขนเราจะหล่อยนะ <laughs> ถ้าใช้ครกนี่มีโอกาสแขนหล่อยได้ เราจะใช้เครื่องปั่น อันนี้เป็นเครื่องปั่นเป็นปั่น ปั่นที่ใช้เขาปั่นเมล็ดกาแฟอะไรกันนะคะ ละเอียดมากเลยเพื่อนๆ แป๊บเดียวเนี่ย แต่ว่าใส่ได้ทีละน้อยนะคะ ก็เราแบ่งปั่นเป็นสามรอบนะเพื่อนๆ ละเอียดดีมากเลย เครื่องนี้ซื้อนานแล้วเพื่อนๆ จาก Amazon ประมาณ สิบเก้า ปอนด์ มันจะมาพร้อมโถปั่นสมูทตี้นะเพื่อนๆนะ แต่อันนี้ใช้คุ้มมากเลย สิบ กว่าปีแล้ว <laughs> นี่เพื่อนๆละเอียดมากเลยนะคะ เวลาทำข้าวคั่วจะใส่พวกก้อยพวกลาบอย่างเงี้ย เอาละเอียดละเอียดนะคะ ไม่งั้นฟันจะ ฟันจะอาจจะแตกได้นะเพื่อนๆ อ่า นี่ก็ปั่นอีกรอบนึงนะคะ อ่า ทำง่ายๆนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็หอมด้วยนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เครื่องสมุนไพรของเรานะคะ ทำแบบสดใหม่ ทำเองนะเพื่อนๆ ง่ายๆนะ หอมๆด้วยนะเพื่อนๆนะ หรือว่าจะเอาไปใส่แกงอ่อมก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำก้อยกันค่ะ เราก็จะมาหั่นต้นหอมนะเพื่อนๆ มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีเยอะหน่อยวันนี้ <laughs> เออแล้วก็ก้อยเนื้อนะคะ เนื้อก็ถ้าเพื่อนๆจะกินก้อยนะคะ แนะนำให้ซื้อเนื้อวันนั้น แล้วก็ทำกินวันนั้นเลยนะเพื่อนๆ อย่าไปใส่ตู้เย็นค้างคืนนะคะ เนื้อมันก็จะสดกว่านะคะเพื่อนๆ ซื้อมาแล้วก็ก้อยกินเลยนะคะ แล้วก็ดูเวลาซื้อก็ดูวันที่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ก็เป็นหั่นผักชีของเรานะคะ ก้อยขมๆ วันนี้ต้องมีน้องพรเนี่ยค่ะ เนื้อจะทำนิดนึงประมาณครึ่งนึงนะเพื่อนๆนะ ส่วนที่ติดมันจะเอาไว้คั่วนะคะ <laughs> เอาไว้คั่วเนื้อนะคะ ทำลาบ ลาบ อะไรอะลาบสุกนะเพื่อนๆ ก็หั่นหั่นเอานะคะ เนื้อเขาก็ไม่ได้เหนียวมากนะคะ นี่ก็จะได้กินแล้วหิวมากเลยเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ อืมคิดถึงบ้านเลยก็ผงชูรสนะเพื่อนๆขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีพริกป่น แล้วก็มีข้าวคั่ว ที่เราคั่วไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อนๆนี่ ละเอียดมากเลยเห็นไหม เออแล้วก็มีน้ำปลา มีน้องพรนะคะ น้องพรขมมากขมน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ ของเราต้องสามช้อนขึ้นไปนะคะ <laughs> เออแล้วก็มีน้ำปลานะคะ แล้วก็อาจจะเกลือนิดนึงนะเพื่อนๆ หรือว่าใครไม่เอาน้ำปลาหรือจะเกลืออย่างเดียวก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่วันนี้จะใช้ช้อน โคเล่นะคะ ไม่ใช้ไม่ใช้ถุงมือนะคะ อืม คนๆไปให้เขาเข้ากันนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผักชีเยอะหน่อยนะคะ เรามีเยอะเสร็จแล้วเพื่อนๆเอาชิมก่อน ชิมเสร็จ อืมใช้ได้เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวด้วย ชิมกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวก็มานะคะ อ่า อร่อยมากเพื่อนๆนานๆกินทีนะคะ <laughs> อยากกินนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งกินนะเพื่อนๆนะ อ่า ไปกินด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกคนเด้อสวัสดีทุกคนค่ะวันนี้จะมากินก้อยใส่ไม่ได้ใส่เลือด <laughs> ก้อยก้อยขมๆ เออ เห็นคิ้วหนาขึ้นไม่ต้องแปลกใจไปสักคิ้วมา New Year New Brow เด้อพี่น้องเด้อ อืมข้าวเหนียว ก้อยอืม คือเยอะพี่น้องมื้อเช้านี้ก็เลย ปี๊ดไปซื้อเลยนี่อ่ะกล้องนี่นะเห็นไหม อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วทำเองหอมๆ ก้อยขมก้อยขม อืม อืมมีลิกด้วย กึก วันนี้อากาศหนาวมาก ติดลบ ติดลบหนึ่งเป็นน้ำแข็งเหรอ หนาวแห้งอากาศเรื่องกินวันนี้ ลบหนึ่ง อาทิตย์นี้ละหนาว หนาวหลายอาทิตย์นี้ ข้าวคั่วทำเองหอมๆอืม สดๆใหม่ๆ ขออภัยคนไม่กินดิบเหรอ อืมรสจังเนาะ ไปซักคิ้วมากพี่น้อง ช่างคนโรมันเนี่ย ทักมาเมื่อวันอ่า วันเสาร์ สักวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเอ็ดโอที <laughs> คนกับเบิ้งคิว เอ๊ะ มันไปเอ็ดเพลมาอีอันนี้ <laughs> เพื่อนยางผ่านกับเบิ้งคิว <laughs> บางคนก็ทัก บางคนก็มีกาทัก <laughs> ขอตัวไปกินทั้งหมดกันเลย อย่าลืมนะพี่น้อง ข้าวคั่วทำเองเหรอใส่อัน ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดมันจะได้หอมๆ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ